สวัสดีสมาชิกชาวศรีกรุงแฟมิลี่ทุกท่าน นี่คือโปรส่งเสริมการเติบโตในปี สองพันยี่สิบสี่ รับปีมังกรทอง ประกอบไปด้วย สี่ โปรด้วยกัน โปรแรกไม่มีอะไรมากค่ะ ทำได้ก็ไปกินข้าวกันค่ะ สำหรับสมาชิกทุกระดับค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ กติกา ส่งงานภาคสมัครใจ ปหนึ่ง สองบวก สามบวก เป็นงานใหม่จำนวน สาม งาน อันนี้นับรวมของทีมงานได้นะคะ และเดือนเดือนนั้นรับสมาชิกติดตัว หก รหัส นามสกุลไม่ซ้ำกัน อันนี้ทำได้ก็รับไปเลย บัตรรับประทานอาหารมูลค่า ห้าร้อย บาท ดูเป็นเดือนๆไปนะคะ เดือนหน้าทำแบบนี้ได้ใหม่งานใหม่ สาม งาน สมาชิกติดตัว หก รหัส นามสกุลไม่ซ้ำกัน ก็รับไปอีก ห้าร้อย บาท จนถึงครึ่งปีนี้นะคะ มาถึงโปรที่สองค่ะ คราวนี้ไม่ได้แค่ทานอาหารแล้วนะ คราวนี้เราไปเที่ยวต่างประเทศกันเลยดีกว่า ไปฮอยอันกันดีกว่านะคะ โปรนี้นะคะสำหรับสมาชิกทุกระดับ นับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปเลยจนถึงสิ้นปีนี้ ดูกันยาวๆไปถึงสิ้นปี มียอดครบ หนึ่งล้าน รับตั๋วเครื่องบิน หนึ่งใบนะ และคุณจะต้องรับทีมงานเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปีเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ด รหัส เอ๊ะ ถ้า สองล้านล่ะ แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รหัสล่ะ ก็รับตั๋ว สองใบไปเลยค่ะ นามสกุลต้องไม่ซ้ำกันนะ เดินทางปีหน้าไม่นับรวมประกันชีวิตและสุขภาพ เอาแค่ยอดศรีกรุงอย่างเดียว อย่าลืมว่า โปรฮอยอันกับกินข้าวกัน นับรวมกันได้ เออ ดีไหมล่ะ ดีไหมล่ะ มาถึงโปรที่สามค่ะ โปรที่ชื่อว่าโตด้วยบัตรนายหน้า อันนี้สำหรับระดับหกเลยนะ เริ่มมองเห็นธุรกิจและอยากเติบโตใน เอ็ม จี เอ็ม เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงกลางปีนี้ กติกา มีบัตรนายหน้าวินาศภัยนะคะ แนะนำติดตัว สิบ รหัสนามสกุลไม่ซ้ำกัน และข้อสี่ค่ะ ไปเป็นวิทยากรห้องก้าวแรก หรือเรียนแผนการตลาด เอ็ม จี เอ็ม กับผู้แนะนำของคุณ ทำได้สี่ข้อนี้ รับไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และมาถึงโปรที่เร้าใจมากๆ ก็คือโปรรับทองค่ะ อันนี้สำหรับระดับ ห้า สี่ สาม เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงกลางปีนี้นะคะ กติกาแนะนำติดตัว สามสิบ รหัสขึ้นไป นามสกุลไม่ซ้ำกัน แล้วมาดูยอดแจ้งงานใน สาม เดือนค่ะ สาม เดือน เก้าแสน รับทอง สอง สลึงมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คำนวณจากทองคำบาทละ สามหมื่น บาท ถ้า สาม เดือนไม่ถึง เก้าแสน ห้าแสน ก็รับไป แปดพัน บาท ถ้า สาม เดือนได้ สามแสน ก็รับไป สามพันห้าร้อย บาท อันนี้ไม่รวมประกันชีวิตนะคะ สำหรับโปรใดที่ใช้สิทธิ์ไปแล้วไม่นับซ้ำให้นะคะ ยกเว้นกินข้าวกันกับฮอยอัน อันเนี้ยนับรวมให้ได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเติบโตไปด้วยกันด้วยโปรทั้งสี่โปรนี้ โชคดีปีมังกรทองค่ะ ขอบคุณค่ะ